กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport โดยครั้งนี้เป็นสนามที่สามแล้วครับจัดการแข่งขันที่จังหวัดเชียงใหม่ณสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีโดยมีดาราสาวมากความสามารถมารีเบอร์เนอร์แล้วก็อัครวุฒิมงคลสุดนักแสดงหนุ่มพร้อมเหล่านักแข่งร่วมชิงชัยทั้งหมดสี่รุ่นด้วยกันท่ามกลางมาตรการการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่กระจายของเจ้าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดครับ
สองสนามแรกก็ยังไม่ค่อยพึงพอใจกับผลงานของตัวเองเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็มีมีหลาย ๆ อย่างที่รู้สึกว่าพลาดหรือยังไม่แม่นพอนะคะ พอสนามนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ push ตัวเองให้ได้มากกว่าเดิม อย่างน้อยเราก็โอเคได้สตาร์ทที่โอเค อยากที่จะ push ตัวเองให้อย่างน้อยแบบอยากขึ้นโพเดียมเนาะนะจริง ๆอะความความตั้งใจเป้าหมายของนักแข่งทุกคนต้องเป็นการขึ้นโพเดียม
สนามที่แล้วก็เป็นสนามแรกที่ได้เพิ่งลองขับครับผม แต่ว่าถือว่าพอใจกับตัวเองอยู่ เพราะว่าแข่งจบรถสวยก็ถือว่าโอเคแล้วในครั้งแรกครับผม ซึ่งสนามนี้ก็จริงๆตั้งใจว่าก็อยากได้ดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันก็เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกันที่เราต้องมาเจอสนามนี้ก็จากการซ้อมก็ยังถือว่าโอเคทำได้ดีอยู่ครับ สนามนี้มีการเตรียมตัวก็คือเราจริงๆ โอกาสที่เราจะมาซ้อมเนี่ยมันมันค่อนข้างน้อยอะเพราะว่าเราติดงานติดอะไรด้วย เราก็เลยทำการบ้านให้ได้มากที่สุดนะจากการดูลายสนามดูคลิปจากคนที่เคยขับแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือจริงๆ สนามนี้มันเป็น street circuit มันก็จะค่อนข้างแคบ แล้วก็ถ้าเราชนออกข้างก็คือชนกำแพงเลย มันไม่ได้มีแบบที่ให้เราสามารถแบบไถออกไปนอกสนามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ออก
เพราะฉะนั้นสนามนี้ก็ต้องใช้ความแม่นมากขึ้นเนาะ แล้วก็แต่ว่าเป็นสนามที่ขับสนุกมาก เพราะว่าโค้งก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ได้ทิ้งตัวได้เล่นแบบเหมือน
เหมือนเล่นเหมือนเหมือนเล่นแบบโกคาร์ทไปในตัว
เหมือนเราขับโกคาร์ทอ่ะเออสนุกมากสนามนี้ค่ะ
เปิดฉากการแข่งขันรุ่นแรกด้วย Vios Lady One Make Race นะครับที่มีนักแสดงสาวมารีเบอร์เนอร์สังกัด Toyota Racing Star Team ลงสนามแม้นักแข่งสาวๆหลายคนจะยังไม่มีประสบการณ์ในสนามเชียงใหม่นะครับแต่ต้องบอกว่าสู้กันอย่างเต็มที่สนุกสนานเลยทีเดียวเพราะทุกคนหมายมั่นที่จะเก็บคะแนนและชิงตำแหน่งแชมป์ประจำสนามจบการแข่งขันผลการแข่งขันก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามที่หลายๆคนคาดเอาไว้นะครับสำหรับความมันรุ่นต่อไปครับ Vios One Make Race ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นการแข่งขันของนักแข่งรุ่นใหม่ไฟแรงค้นหานักแข่งหน้าใหม่เข้าไปประดับวงการมอเตอร์สปอร์ตประเทศไทยครับรวมไปถึงนักแสดงหนุ่มปังปอนอัครวุฒิสังกัด Toyota Racing Star Team ด้วยนอกจากนี้ยังมีนักแข่งหญิงแกร่งเพียงหนึ่งเดียวครับเมฆรัตน์คีตาลงสนามดีกรีความสนุกเนี่ยต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมาครับสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าฝีไม้ฝีมือพอๆกันรถแข่ง ไล่เลี่ยกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีการสลับอันดับลุ้นกันมันสุดๆไปเลย มาดูครับว่าผลสุดท้ายใครขึ้นโพเดียมได้ตำแหน่งไปครองกันบ้างครับ มาถึงรุ่นที่วัดพลังความแข็งแกร่งความมันกันต่อครับ กับรุ่น Hilux Revo One Make Race บทพิสูจน์ของกระบะสายพันธุ์แก่งกับช่วงล่างหนึบสมรรถนะแรง ปรากฏว่าอันดับหนึ่งครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีกับนักแข่งหนุ่มปรมะพวงงามครับ หมายเลข ห้าสิบสี่ จากทีม Casanova Racing Team ที่ขึ้นนำแบบม้วนเดียวจบรับแชมป์แรกของตัวเองได้สำเร็จนะครับ อันดับที่สองคือเขมรัตน์ขอนพุทธาหมายเลข เก้าสิบห้า แล้วก็อันดับที่สามเป็นของกิตติพลพรหมโชติกุลหมายเลข แปดสิบห้า นะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้มันจริงๆครับ ส่งท้ายความสนุกการแข่งขันแบบ street circuit ที่จังหวัดเชียงใหม่กับ Corolla Altis จี อาร์ Sport One Make Race ที่มีดีกรีความร้อนแรงไม่แพ้กันนะครับ แล้วต้องบอกว่ามีดราม่าบีบหัวใจคุณผู้ชมตลอดการแข่งขันเลยเพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นที่ฝีไม้ฝีมือจัดจ้านจริงๆรุ่นนี้ หลังจากจบการแข่งขันผลปรากฏเป็นดังนี้ครับ นอกจากนี้แฟนๆ สายมอเตอร์สปอร์ตยังได้ร่วมสนุกแล้วก็ตื่นเต้นไปกับกิจกรรมต่างๆ ที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี อาร์ Battle Drift Show จากสุดยอดฝีมือ Drift King แชมป์รายการ ดี วัน กลางปีจากประเทศญี่ปุ่น ที่โชว์ลีลาการดริฟต์รถสุดเร้าใจ ด้วยรถสายพันธุ์สปอร์ตทั้ง จี อาร์ Supra Hilux Revo จี อาร์ Sport และ Corolla Altis จี อาร์ Sport ครับ มีโชว์พิเศษจาก Toyota Gazoo Racing Team Thailand Championship Show จากตัวจริงและนักแข่งจริงๆ รถแข่งที่ใช้จริงไปคว้าแชมป์โลก สอง ปีซ้อนมาเลยนะครับ ร่วมติดตามความสนุกการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบเอ็ด สนามที่ สี่ ครับ จะไปกันที่สวนสาธารณะสะพานหินจังหวัดภูเก็ต บอกเลยว่าห้ามพลาด รอลุ้นความสนุกกันได้เลยครับ
ก็ยังไงฝากเชียร์พวกเราสองคนด้วยนะครับผมสำหรับสนามนี้ครับผมสนามเชียงใหม่ครับ
แล้วก็ยังมีบุรีรัมย์อีกรอบด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ